ครับวันนี้นำ หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนครับมาให้ ท่านผู้ที่สนใจรับชมนะครับ มาแนะนำ วิธีพิจารณาในแบบฉบับของ ภูมิพยงค์พระเครื่องเรื่องน่ารู้นะครับว่า ไปเจอ ธรรมชาติอย่างนี้เราจะพิจารณายังไงว่า แท้ 100% เราห้อยแล้วเรา มั่นใจว่าเป็นพระแท้นะครับ ครับเดี๋ยวมา ชมทีละองค์นะครับองค์นี้จะเป็น พระผ่านการ ล้างมาองค์นี้เจ้าของเดิมเขาแช่ M100 มา องค์นี้ผิวเดิมๆแต่ผม ส่องพิจารณาแล้วเป็นพระแท้ก็เลยเช่าเขามา ครับ แล้วก็เดี๋ยวมา ชมทีละองค์ เดี๋ยวเริ่มจากองค์สมบูรณ์ก่อนครับ ก็ ทั่วไปครับเป็นพระหล่อโบราณ ประกบหน้าและหลัง ครับ งานตะไบต่างๆก็ขึ้นอยู่กับ ผิวพระที่หล่อขึ้นมาอย่างองค์นี้ผิวมะละเขาเรียกผิวมะละ ผิวเหมือน พระพุทธชินราชปี2485นะฮะผิวมะละ มากน้อยก็ แล้วแต่ การหล่อมาแต่ละครั้งครับเหมือนพระพุทธชินราช2485เนี่ยบางองค์ก็ผิวมะละแบบนี้เลยผิวมะละแบบใหญ่ๆเนี่ยบางองค์ก็ เล็ก ผิวมะละแบบเรียบๆหน่อย ลดหลั่นไปตามที่ช่อนั้นเขาจะหล่อขึ้นมาได้ครับ แล้วก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของพระหล่อโบราณครับผม แล้วก็จะมีจุดสำคัญให้เราพิจารณาก็เช่นพวกดินเบ้าขี้เบ้าขี้ตะกันเผาไหม้เนี่ยที่ยังฝังอยู่ตามองค์พระเนี่ยพวกรอยหลุมหิน แม้กระทั่ง พวกเม็ดกรวดเนี่ยเม็ดกรวดที่ฝัง ในเนื้อพระเนี่ย เป็นหลักทั่วไปที่จะต้องมีครับหลักทั่วไปมากบ้างน้อยบ้างไม่เป็นไรแต่จะมีครับผม เนี่ยรอยตะไบ องค์นี้ตะไบ ร้อนใหญ่ก็เนื่องด้วยเขาหล่อผิวมะละเนี่ยเหตุผลเขามี ครับเหตุผลเขามีอย่างเหมือนที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะว่า ตะไบเนี่ยไม่ได้จุดตายตัวในการแต่งพระ แต่งตามหลักธรรมชาติพระหล่อโลหะเขาผิวขรุขระผิวเขา ไม่ได้เรียบ ก็ต้องใช้ตะไบเบอร์หยาบมาแต่ง องค์ไหนที่หล่อมาผิว ไม่ขรุขระก็ใช้ตะไบเบอร์ไม่หยาบในการแต่งเป็นเรื่องปกตินี่นะฮะงานตะไบ แต่งตามวิสัยของพระที่หล่อขึ้นมาแต่ละองค์ เราก็เวลาเราพิจารณาตามพื้นผิวพระเนี่ยเขาจะมีพวกหลุมหิน แล้วทุกอนูของหลุมหินนั้นจะมีพวก เขาเรียกคราบตะกันเผาไหม้คราบขี้เบ้านั่นแหละฮะถ้าเรียกง่ายๆก็คือคราบ เบ้าเผาไหม้ที่เป็นตะกันดำๆฮะนั่นแหละ เขาจะ ในเป็นหลุมเขาจะฝังอยู่ จุดไหนที่ ผิวส่วนบนถูกสัมผัสก็จะ หลุดออกไป แล้วผมจะบอกเทคนิคอย่างหนึ่งที่เห็นพระบางองค์ที่มีรอยคล้ายๆรอยแปรงทองเหลืองขัดเต็มองค์ไปหมดเลยนะ ส่วนตัวนะฮะผมอยากให้ทุกท่าน เขาเรียกเลย ถอยห่างถอยห่างคืออย่านำมาเป็นความรู้ แต่ถ้าท่านคิดว่าแท้ก็ไม่เป็นไร เช่าหาไปแต่ส่วนตัวผมแล้วนะ ในบรรดาพระหล่อเนี่ย เขา ทุกๆสำนักเนี่ยเขาไม่มีการเอาแปรงทองเหลืองมาขัด พระให้เป็นรอยแบบไขว้ไปไขว้มาเต็มไปหมดเนี่ยแบบนี้ผมอยากให้ทุกท่านก็พิจารณาเอาตามหลักของท่านเอาถ้าหากท่านสบายใจในการเช่าหาก็สุดแล้วแต่ท่านไม่ปิดกั้นแต่สำหรับถ้าเป็นความรู้ของผมเองเนี่ยผมอยากให้ท่านอย่าสนใจพระลักษณะนี้ครับที่เอาแปรง ทองเหลืองมาขัดแล้วเป็นลายเต็มองค์ไปหมดเลยนะฮะถึงผิวเขาจะเก่าผิวเก่าเขาทำได้นะฮะ เขาแค่เอา ใบพลูเนี่ยใบพลูกินหมากแล้วเนี่ย มาฉีกฉีกฉีก แล้วก็ไปอบความร้อน ในกล่อง 2-3 วัน 4-5 วันเนี่ย เขาก็จะทำปฏิกิริยากับทองเหลืองกลายเป็นสาใบพลูได้ ก็ให้ท่านไปพิจารณาว่าลักษณะที่ผมบอกเนี่ยเป็นยังไงก็ท่านเอาทองนำทองเหลืองไปเลยทองเหลืองไม่ใหม่นี่แหละแล้วก็ฉีกใบพลู กินหมากใบพลูอะไรใบพลูกินหมากแล้วแหละ ฉีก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 แล้วก็ วางไว้ข้างพระ อบไว้ในกล่องพลาสติกก็ได้หรือกล่องอะไรก็ได้ที่อบได้ วางไว้ตามที่มีความร้อนอ่ะที่มีแดดมีอะไรเนี่ย จะเกิดปฏิกิริยาไอระเหยเร็วได้ทำให้เกิดผิว เขาเรียกผิวสาเทียมเนี่ยสาที่สร้างขึ้นเองเนี่ย ตามองค์พระ หรือชิ้นโลหะนั้นๆแล้วท่านก็ไปส่องเอาว่าผิวสาของใบพลูเป็นยังไงนะก็เป็นภูมิคุ้มกันของท่านได้ ถึงได้บอกว่าถึงจะเป็นรอยแปรงลวดทองเหลืองแต่ มีรอยความเก่าท่านก็จะพึ่งไป คิดว่าเป็นพระเก่าเพราะเขาสามารถทำได้ในลักษณะนี้ก็ให้ท่านดูสาจริงๆก็คือออกสีม่วงๆสีม่วงเปลือกมังคุดน่ะสาถึงยุคจริงๆเนี่ยพวกนี้ก็คือความเก่าอันนี้คือความเก่าอีกแบบหนึ่งที่เป็นสนิมแล้วจะมี ลักษณะสนิมเขียวด้วยเนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์ เนี่ยฮะเนี่ย แล้วก็กระแสเนื้อต่างๆพวกเนี้ย เนี่ยเราดูตาเปล่าไม่ค่อยเห็นหรอกกระแสเนื้อเนี่ย ถ้าตาดีๆก็เห็นถ้าตาแบบคนแก่เนี่ยเขาไม่เห็นหรอกเพราะว่าเขาเล็กพวกน้ำทองเนี่ย ล้างแรกๆจะไม่เห็นเพราะสีเขาจะเป็นสีเดียวกันหมดทิ้งนานไปความเขาเรียกผิวกลับอ่ะ พอผิวกลับโลหะที่แตกต่างกันอ่ะผิวก็จะกลับเขาเรียกกลับสีได้สับกลับสีไม่เสมอกันเลยทำให้เกิด ผิวแบบเนี้ย เนี่ยดูความเก่าครับ ขออภัย เนี่ยพวก คาบเบ้า หลุมหินนั่นแหละ หลุมแง่หินต่างๆ เนี่ยฮะ ดูหลุม พวกคราบตะกันเผาไหม้ต่างๆแช่M100จนผิวเสียหายหมดเลย แต่ผมพิจารณาองค์จริงแล้วผมดูเป็นพระแท้ครับ ก็เลยเช่าหามา เป็นความรู้ เนี่ยดูพื้นผิวของ พื้นผิวพระล้างก็เป็นเขาเรียกเป็นครูในแบบพระล้างได้ เป็นทางเลือก ของนักสะสมอีกทางเลือกหนึ่งเผื่อไปเจอพระที่ล้างมาแล้วผิวพรรณแบบเนี้ย ครับ ฮะ มาดูรอย รอยตะไบ จะมีพวก น่าจะเป็นสังกะสีเนาะเนี่ยขาวๆเนี่ย ทองแดงกวนกับทองเหลืองอ่ะทองแดงกวนกับสังกะสีก็กลายเป็นทองเหลือง ในบางจุดเขายังกวนไม่เข้ากันก็จะมี คล้ายๆเป็น เนี่ย แร่สังกะสี ขาวๆเนี่ยเจอบ้าง อย่างองค์นี้ผิวเขากำลังกลับนะฮะสากำลังกลับ นานไปก็จะเกิดสากลับมาเหมือนเดิมแต่ต้องใช้เวลานานครับ เนี่ยองค์นี้ ก้นหยาบ ตะไบหยาบก็เนื่องด้วยเขาหล่อผิวเขาหยาบ รอผิวมาละเขาเรียกผิวมาละ การใช้เบอร์ตะไบก็ต้องอีกแบบหนึ่ง จะใช้เบอร์ละเอียดไม่ได้เป็นเรื่องปกติ พวก เราก็จะเห็นหินบ้างตาม เศียรพระตามจุดต่างๆนะฮะเนี่ยหินดำๆเนี่ย ดำบ้างใสบ้างแล้วแต่ จะเจอ พวกตะกันเผาไหม้ต่างๆนะฮะ เนี่ยเขาจะอยู่ทุกอนูของหลุม พวกตะกันเผาไหม้เนี่ย เห็นหลุมหรือจะมีเลย นะฮะอย่างผิวบนเขาไม่มีที่ ยึดเกาะเขาก็หลุดล่อนไปโดนสัมผัสโดนอะไรก็หลุดล่อนแต่ในหลุมเนี่ยเขาจะมีเนี่ยหินดำๆก็มีฮะเนี่ย ฝังอยู่ตามเนื้อ เล็ก แต่เป็นเล็กมองตาเปล่าไม่เห็นนะบางทีซูมกล้องก็เลยเห็น ครับ ครับยังเป็นหลักความรู้คร่าวๆครับให้ท่านไป พิจารณา ตามหลุมแอ่งต่างๆก็จะมีคราบตะกันเผาไหม้ ฝังอยู่ติดเกาะแน่นเลยเกาะอยู่ใน ตามซอกลึกของพระเนี่ย เขาจะมีเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่พิจารณารูปหล่อเนี่ยนะครับเป็นจุดหนึ่งเลย อยากให้ท่านเนี่ย สนใจ เขาเรียก จับจุดตรงนี้ หลุมทุกหลุมเลย ทุกหลุมในบนผิวพระเนี่ยจะมี ตะกันเผาไหม้สีดำ ฝังอยู่เนี่ยขนาดองค์ที่โดนเอ็มร้อยแช่ก็ยังหลงเหลือให้เห็นนะฮะ เนี่ย พิจารณาไปเรื่อยเราจะเกิดความชำนาญครับว่าตะกันเผาไหม้ยุคเก่ายุคใหม่เนี่ยเป็นยังไง บางทีอธิบายเป็นคำพูดก็ลำบาก ครับต้องมีโอกาสได้เห็นตัวจริงบ้างครับจะเข้าใจ ด้วยตนเอง แต่ส่วนตัวผมนะตะกันเผาไหม้ใหม่และเก่าเนี่ย ก็ผมจะใช้หลักเทียบกับ พระหลวงพ่อเงินปืนแตกปี2528เนี่ย ซึ่งจะเห็นได้จำนวนเยอะเราซื้อองค์ละ300 500องค์ละพันเนี่ยเรามาเป็นครูในการส่องได้ แล้วยิ่งเรามีพระหลวงพ่อเงินที่ทันยุคเนี่ยเรามาเปรียบเทียบกันได้แล้วเราจะ เข้าใจว่าตะกันเผาไหม้ยุคเก่ายุคหลังเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็พวกผิวพระ อย่างผิวพระของหลวงพ่อเงินปี28เนี่ย ก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งถึงจะเอาเนื้อเก่ามาทำใหม่แต่ก็จะมีอีกมิติหนึ่งที่แตกต่างกัน ให้เราจับจุดได้ครับ เมื่อเกิดความชำนาญต่างๆเนี่ยเราจะมีเป็นภูมิคุ้มกันฮะเป็นภูมิคุ้มกันของเรา ได้ดีเลยนะครับ คลิปนี้ก็ ขอ นำเสนอเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวจะมีอย่างอื่นเสริมหรืออยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับยินดีตอบคำถามนะครับ เน้นแลกเปลี่ยนความรู้กัน สวัสดีครับ